ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆวันนี้ก็ยังเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่อง ก็คือกรณีลายหลุดของกลุ่มสวครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่สวบางรายออกมาแฉข้อมูลว่าณขณะนี้มีการแจกกล้วยมีการแจกตำแหน่งมีการข่มขู่กันเพื่อแลกกับการไม่ให้โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ล่าสุดในทวิตเตอร์ตอนนี้เดือดนะครับเราก็แชร์กันสนั่นถึงข้อความที่อ้างว่าเป็นของสวท่านหนึ่งจากไลน์กรุ๊ปสวเองครับ โดยสรุปแล้ว ระบุว่า นี่เป็นช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตของประเทศประชาธิปไตยเป็นเรื่องของความแตกต่าง พวกเรากันเองไม่ควรแตกแยกแต่ที่ผ่านมากลับมีสวรังแกกันเองต่อว่ากันเองที่สำคัญระบุว่ามีการแจกกล้วยและเสนอตำแหน่งให้กับสวเพื่อแลกกับการไม่โหวตให้กับนายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี พอเรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกเผยแพร่ออกมาก็กลายเป็นประเด็นร้อนทันที เรื่องนี้นายเสรีสุวรรณภานนท์ระบุว่าเป็นข้อความจากกรุ๊ปไลน์ของสวจริงๆนะครับแต่ว่าไม่มีใครตอบกลับข้อความดังกล่าวพร้อมกับบอกว่าเตรียมนำเรื่องนี้รายงานต่อประธานวุฒิสภาเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย